MamBob Let's Go โอ
แล้วจริงๆพื้นที่ตรงนี้
คน้นี้เป็นอะไรแมน
เป็นดาดฟ้าบ้านผมเอง
อ้าวเหรอแล้วหนู
ก็บ้านหลังนี้แหละฮะที่ว่าตอนแรกจะเป็นบ้านพักตากอากาศแล้วเราก็ฝันว่า เราอยากมี rooftop ใต้ต้นจามจุรีคือพอเราเปิดป่าหญ้ารกร้างพวกเนี่ยเราเห็นต้นจามจุรีนี่มันแบบมันตังงาดขึ้นมาเลย เราเห็นภาพเลยว่าแบบ เราอยากเอาบ้านน่ะเข้ามาสอด
ได้ดังฝันไหมได้ดังฝันได้ดังฝันเลย
ได้ทั้งฝันเลยพี่ถ้าพี่สังเกตอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมเอาบ้านเข้าไปสอดเนี่ยความพอดีของมันเนี่ย
เออ
มันจะพอดีเป๊ะเลยใช่ไหม
คือห่างกับบ้านแค่แบบเกือบ10 เซนเองอะกิ่งนั้นเห็นไหมฮะ
นิดเดียวเอง
ใช
แมนรู้ไหมผมมีความฝัน
่ใช่ครับ ครับพี่ bobby
แบบนี้ด้วยนะ
ความฝันของป๋าคือ
มีบ้านใต้จามจุรีเหมือนกัน
นี
จามจุรีผมนะประมาณนี้ประมาณนี้
่
รอก่อน
รอก่อนประมาณ
รอไปก่อน
MamBob Let's Go